Yaris Cross เข้ามาใหม่เลขไมล์ถือว่าน้อยมากมาพร้อมกับล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ภายในเบาะหนัง two-tone มาให้ option จัดให้เต็มๆแน่นอนพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน ระบบเซ็นทรัลล็อกพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เบาะหนัง two-tone ปรับไฟฟ้ามาให้ตัวท็อปแบบนี้เขาติดซันรูฟมาให้อีกด้วยสนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเราศูนย์รวมรถมือ 2 ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถ SUV เข้ามาใหม่ตัวท็อปโฉมใหม่น้องป้ายแดง warranty ศูนย์ยังอยู่นะคะคันนี้ option ของเขาจัดให้เต็มๆแน่นอนนะคะ ใครที่มองหารถ SUV ไว้ใช้งานอยู่ตัวพรีเมียมนะคะ ตัวท็อปนะคะพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Yaris Cross 1.5 HEV Premium Luxury ปี 2024 จดปลายปี 2025 นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ กับราคาอยู่ที่ 759,000 บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแล้วก็ option ของคันนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขากระจังหน้าจะได้ตัวโฉมใหม่ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทางศูนย์โตต้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light LED ไฟตัดหมอกมาให้ระบบเซ็นเซอร์รอบคันมาให้อีกด้วยนะคะ ติดกล้อง 360 องศามาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้า ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้ได้เป็นล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้เลยยางปี 2023 แม็กแท้เดิมนะคะ แม็กขอบ 18 มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้ มือจับตัวนี้จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามาให้ครบเลยลำโพงด้านข้าง มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่ของมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ มีระบบช่วยเตือนออกนอกเลนมาให้ ระบบช่วยเบรกนะคะ ระบบกันลื่น มีมาให้ครบเลยพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนัง two-tone ตัดด้วยตะเข็บสีเทาได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าในส่วนคนขับมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ลูกค้าสติกเกอร์มอกมาให้ครบยางเดิมไม่เสื่อมสภาพมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะคอนโซลหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้า ตัวท็อปแบบนี้เขาติดซันรูฟมาให้กับคุณลูกค้าครบวงจรแน่นอน นะคะสำหรับใครที่มองหา SUV ไว้ใช้งานตัวท็อปพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ มาพร้อมกับกุญแจ keyless ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เลขไมล์คันนี้กันเลยนะคะเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 48,000 ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนเป็นจอ Android แท้เดิมจากโรงงาน แอร์ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้ปุ่ม push start มาให้มาพร้อมกับตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ถุงนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ตัว P เบรกมือไฟฟ้า มาให้มาพร้อมกับปุ่มโฮนะคะ คันนี้เป็นกล้อง 360 องศา ระบบความปลอดภัยจัดให้ลูกค้าเต็มๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้ามาพร้อมกับตัว option ที่จัดให้เต็มๆเลย ระบบช่วยเบรกเขามีมาให้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำสามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงให้กับคุณลูกค้าได้อีกด้วยลำโพงด้านข้างมีมาให้นะคะ มีตัวควบคุมในส่วนของซันรูฟให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ตัวท็อปแบบนี้เขาติดซันรูฟมาให้กับคุณลูกค้า ป้ายแดงอยู่ประมาณล้านต้นๆ นะคะ มือสองขายเพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดยอดฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ เบาะหนัง two-tone มาให้เรียบร้อย พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับแอร์หลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมีมาให้มาพร้อมกับพรมสีดำมาให้กับคุณลูกค้านะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะ ติดซันรูฟมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย มือจับนะคะ แบบโครเมียมมาให้กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังยางปี 2023 แม็กขอบ 18 แม็กรมดำแม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างระบบเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกไร้ฝ้าตัดขอบด้วยสีเดียวกับตัวรถมาให้เลยนะคะ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย มาพร้อมกับถาดรองให้นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะ ตัวโช้คริ้วรอยต่างๆ ไม่มีเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ รถใหม่น้องป้ายแดงแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ คันนี้สามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้ warranty ศูนย์คันนี้ยังอยู่ครบเลยนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังยางปี 2023 แม็กขอบ 18 แม็กแท้เดิมจากโรงงานได้เป็นแม็กรมดำสวยๆมาให้เลยนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถมาให้นะคะ เบาะหนังสีดำ two-tone มาให้เรียบร้อยเลย นะคะ เบาะหนังสวยๆแบบนี้มาพร้อมกับพรมสีดำมาให้เช่นเดียวกัน นะสำหรับตัวนี้นะมือจับสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับกุญแจ keyless ให้ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่มาให้ ด้านหน้าพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ คู่มือ ต่างๆมีมาให้ครบแน่นอนนะคะ เขาติดซันรูฟมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย รถคันนี้อเนกประสงค์มากๆนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ คุ้มครองจากศูนย์ให้ 1 ปีนะคะ คุ้มครองจากศูนย์ให้ 1 ปี warranty ศูนย์คันนี้ก็ยังอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ SUV 5 ที่นั่งตัวท็อป นะคะ คุณลูกค้าพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Yaris Cross นะคะ 1.5 HEV Premium Luxury ปี 2000 คันนี้ได้รถปี 2023 จดปลายปี 2024 นะคะ 759,000 บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.59 ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดกันไปเลย เลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากแผ่นเพจนะคะ คุณลูกค้า รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่ตรงนี้เขารับประกัน 10 ปี แบตเตอรี่ไฟฟ้ารับประกันด้วยชุดไฟหน้าของแท้ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าจุดแต้มสีสำหรับคันนี้นะ ภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา รอยเม็ดอาร์ตแผ่นกันร้อน รถของเราคือรับประกันไม่มีการชนหนักนะคะ มี warranty หลังการขายให้อีก 30 วันก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปจะมีการเช็คในส่วนของแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยตกใจนิดนึงเพราะว่าเขาจะ warm เครื่องแล้วก็จะกลายเป็นใช้ในส่วนของน้ำมันให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ พีแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะรถสวยพร้อมใช้งานกันเลย แล้วก็ตัวนี้เขาได้ตัวท็อปมาให้อีกด้วยนะคะ Toyota Yaris Cross 1.5 HEV Premium Luxury นะคะ ปี 2023 จบปลายปี 2024 นะคะ ไมล์เพียงแค่ 40,000 กับราคาที่ 759,000 บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวด ขอรายได้ 30,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัว กิจการส่วนตัวออกได้ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็ได้ที่สุวินทวงศ์ 46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเรานะคะ แจ้งไว้เลยว่าคันนี้มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ นานๆทีเขาจะเข้ามานะคะ สนใจต้องรีบด่วนเลยนะคะ ขอรายได้ 30,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบแน่นอนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วย คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ